คู่อังกฤษกับเดนมาร์กนี่แหละครับนะฮะก็จะเป็นการชี้ชะตาว่าทีมใดทีมหนึ่ง นะที่จะได้เข้ารอบเป็นที่ 1 หรือที่ 2 นะครับก็คู่นี้จะเป็นคู่ที่สนุกมาก จริงๆผมนี่โอ้โห กับอังกฤษนี่ผมชอบแล้วก็รักแล้วก็เชียร์และคิดว่าน่าจะได้แชมป์แต่การมาเจอเดนมาร์กมีผู้เล่นที่ผมแหม รักอยู่ 2 คนด้วย คือริกเซนกับเจ้าฮอยลุนเด็กแมนยูของผม ตัวใหญ่ครับเดนมาร์กแต่อังกฤษทีมนี้ผู้เล่นมันเก่งมากนะครับ มันขาดอยู่อย่างเดียวคือโค้ชเนี่ยกาเรธ เซาธ์เกตยังไม่ค่อยเก่ง ใจมันป๊อดนะฮะแหมเกมแรกนี่มันน่าจะยิงได้มากกว่านี้ พอครึ่งหลังไปตั้งรับซะนี่ ผมไม่แน่ใจว่านะฮะจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นหรือไม่ แต่ถ้าใช้ผู้เล่นคนเดิม ผมยังไงก็มองว่าอังกฤษจะดูดีกว่า เพราะผู้เล่นที่รออยู่ข้างสนามเนี่ย ถ้าใครได้ลงสนามโดยเฉพาะเจ้าพาลเมอร์นี่ มันจะช่วยทำให้ทีมมันดีขึ้นนะตัวสำรองดีกว่านะฮะแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดของเดนมาร์กมันยังสู้อังกฤษไม่ได้ สกอร์ไม่ห่างกันมาก น่าจะมีแค่ลูกเดียวนะฮะคู่นี้อังกฤษชนะครับ
สนับสนุนโดยไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านถูกและดีต้องที่ไทยวัสดุ